โคตรลำ
กำลังดีครับ
ไม่จบใช่ไหมมึงอ่ะโคตรเท่อะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม flinkflink พี่เมย์ด้วย เย้วันนี้อยู่ที่
อุบลราชธานี
มาถึงตอนเย็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราอยู่ที่โต้รุ่งที่อุบลนะครับเราจะมาหาอะไรกินกันก่อน ไปที่ไหนก็หนีไม่พ้นหมูปิ้งพี่เมย์ของเราสวัสดีค่ะคนอุบลพี่นี่อารมณ์ดีจิมๆเห็นไหมการยิ้มทำให้อายุยืนนะพี่นะน่ะข้างหลังนะคงเทงทงเทงกันอยู่นะเขาเรียกว่าถนนอะไรครับที่นี่
ตรงนี้โต้รุ่งเทศบาล
แสดงว่าอยู่ใกล้เทศบาลเลย
ใช่ครับเทศบาลอยู่ตรงนี้หลังคาหน้าจั่ว
เขามีถนน โอ้อยู่เทศบาลเลยครับแสดงว่าเรามาถึงแลนด์มาร์คใจกลางเมืองอุบลเลยมีถนนคนเดินอะไรไหมครับ
อ๋อมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
มีศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์
อดมึงอดมึงอดไปนี่ก็มีใช่ไหมงานกาชาด
มีครับ
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
อดมึงอดมึงอดอีกแล้วมึงอดกินหมูปิ้งไหมพี่ร้านข้างๆนี่อร่อยอร่อยว่าถ้ามาถึงตัวอุบลนี่มาแถวเทศบาลเลยมาอะไรไม่ถูกก็มาหาของกินแถวเทศบาลได้แล้วมันจะมีหมูปิ้งอยู่ตรงนี้ด้วย เขาเรียกว่าไอ้ไก่แดงใช่ไหมที่เรากินกันไม้ละ10 บาท15 บาทอันนี้มาเป็นตำบลเลยอันนี้ตำถาดเท่าไหร่คะ
อันนี้ถาดปูปลาร้า90 บาท อาหารยวนที่นี่เยอะนะ
นี่เขาทำเป็นขนมเลยใช่ไหม หมุนหมุนดูความหมุนแต่ฟักป้าจะโยนกระทะนะครับอันนี้ลูกชายใช่ไหมครับ สุดยอดจิมๆพี่เขาหล่อเหลามากด้วยเอามา20
อายุเยอะแล้วนะ
<laughs> อายุเยอะแล้วนะ
34
ร้อนไหมครับพี่
ขอช้อนด้วย
ช่างเป็นพ่อค้าที่ใส่ใจกับลูกค้า
ถ้ามาช่วงปีใหม่คนเยอะ
ใช่
ถ้าซื้อทีก็รอยาวยาว
โอ้ อร่อยไหมลูกหลอดเป็นบ้องเลยครับ หมดขวดด้วยนะครับนี่ร้านนี้เด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหมเฮ้ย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 พูดต่อหน้านะพูดไม่ดีโดนตบนี่เป็นสาวอุบลวัยรุ่นม.ปลายต้มเล้งซุปเปอร์แซ่บ ข้าวจี่เวียดนามใช่ไหมครับ
That's pretty good.
น่าจะเป็นอาหารเวียดนามอีกแล้วอุบลอาหารเวียดนามเยอะเนาะ โอ้โหคลุกเป็นกะละมังทั้งหมดนี้พี่กินเหรอครับโอ้ไม่ใช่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 น่ากินมาก พี่เขาบอกว่าอร่อยด้วย confirm มาแล้วหนึ่งคน พี่กัญญานันท์แล้วก็อันนี้น่าจะพี่ลูกสาวพี่กัญญานันท์นะครับนี่ไม่ใส่ขิงแต่ใส่ใจนี่
ก็ฝากมาซื้อ
ต้องยำแหนมเลยอันนี้อะไรครับ หอยทอดเหรอ
เวียดนามอาหารเวียดนาม
เวียดนามเวียดนามทำไมอาหารเวียดนามที่นี่เยอะจัง
ส่วนใหญ่ก็แถบเวียดนาม
โอ้แสดงว่าพี่ก็เป็นคนเวียดนามแน่เลยสวยมากเลยย่อคนเวียดนาม <laughs> นี่ก็วัยรุ่นเวียดนามแน่เลยดูจากสีหน้า
ครับคนไทย
เนี่ยพูดภาษาไทยได้ด้วยวัยรุ่นเวียดนามสมัยนี้คนเวียดนามใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นคนไทยครับ
คนไทยนะเชื้อชาติเวียดนาม
อ๋อเชื้อชาติไทยครับ
สัญชาติเวียดนาม
สัญชาติไทยครับ
<laughs> มีเชื้อผสมเวียดนาม
โอ้ไทยอย่างเดียวเลยครับ
ไม่เคยจะเล่นกับกูเลยมึง <laughs> ร้านนี้อร่อยไหม
ก็อร่อยครับ
อร่อยเคยกินไหม
เคยครับกินแต่เด็กแล้วครับ
มี กินตั้งแต่เด็กด้วยไอ้นี่มันโตมาจากหมูป้าเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ เลลูยา โอ้เลลูยาเขาเรียกว่าใส่ใจลูกค้า PM 2.5 ก็ป้องกันให้ อันนี้คือเนื้อ
ไก่
ยีราฟ
ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างไม่ใช่ยีราฟนะลูกทรงผมแบบเดียวกับเราเลย
อร่อยมากพี่
เรากำลังจะไว้ผมแบบนายเนี่ยขอบคุณที่ให้แรงบันดาลใจกับเราเราจะเดินตามรอยนายนะวัยรุ่นอย่าเอามีดแทงกูก็พอ ขอถ่ายสักนิดอันนี้อะไรอ่ะ
นักเก็ตค่ะ
นักเก็ตด้วย อร่อยด้วย ไหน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  นี่แอบชี้นิ้วแอบชี้นิ้วไม่แอบดูแอบดูหน้าลุงไม่ กลับมามองอย่าคุยดังเดี๋ยวเขาตบผม <laughs> โคตรโหดมีที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจไหมครับวัยรุ่นครับแถวนี้แนะนำผมหน่อยผมเพิ่งมาถึง
เหมือนกันครับ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพพี่
มาจากกรุงเทพด้วยนะครับหลังจากนี้ก็มื <laughs> อไวแท้ๆเลย สุดท้ายเราก็วนกลับมาร้านส้มตำ อันนี้80 บาทนะครับเขาบอกว่าขอรสชาตินัวๆเขาก็จะให้80แต่ถ้าแบบเปรี้ยวหวานหรือว่าตำปลาปูปลาร้าเนี่ยเขาก็จะให้90โคตรลำ
กำลังดี เผ็ดเกินไปไหมรสชาติสรุป
นัว ผู้ชมครับตอนนี้พี่เมย์ไข้ขึ้นด้วยอาการไม่ค่อยดีจริงๆคือเราควรจะพักได้แล้วหลังจากที่กินโตลุงกันแล้วพี่เมย์เขาบอกว่าอยากทำงานอีกจะขับไปชมรอบเมือง
พาไปดูรอบเมือง
คือพี่เมย์เขาก็ยังจะพาไปเพื่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้พี่เมย์กับผมด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ช่วยกันแชร์นะครับในการทำงานของพวกเรากันต่อไปนะครับเพื่อผู้ชมทุกท่านเลยโอเคไปลุยอีกสักนิดก่อนที่จะเข้าสู่ที่พักกันไป
ริมแม่น้ำมูลค่ะ
ก็มีร้านเหล้าร้านบาร์เบียร์แล้วก็มีอารมณ์คล้ายๆนครสวรรค์แต่ว่าจะเงียบกว่าหน่อยที่นี่จะมีวัฒนธรรมเวียดนามเยอะเพราะว่ามันอยู่ติดกับลาวเขาก็บอกว่าลาวก็ติดกับเวียดนามเขาก็เลยแบบว่าบางคนก็เป็นลูกครึ่งลาวเวียดนามไงอพยพมาตั้งแต่สมัยก่อนเยอะเขาก็เลยได้รับวัฒนธรรมของเวียดนามมาด้วยอาหารอะไรก็เลยเป็นแบบเวียดนาม ที่นี่เขามีซ้อมลีกกันด้วยครับผู้ชมครับ ลานกิจกรรมแน่นอน สวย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  ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ มาชิวๆที่ริมมูลนี่เขาเป็นแม่น้ำมูลอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็มี เรือด้วยแล้วก็นั่งชิวกันตรงนู้นไปได้ตามเส้นตลอดนี้เลยอันนี้เขาทำอะไรกันเหรอ ซ้อมลีดโอ้ ช่างขยันอะไรเยี่ยมนี้กี่โมงแล้วเนี่ยมาไปหรือมาอะไรวะ ฟิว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  เย่เย่ฟิวฟิวทำอะไรกันอยู่ตรงนี้กลางค่ำกลางคืน ซ้อมลีดเหรอเจ๊เหนื่อยไหมคะยังยืนมองเป็นอะไรลูก ปิดปากพี่อาบน้ำแล้วพี่ไม่เหม็นขนาดนั้นหรอกอย่ามาปิดปากเลย เอ้ยก่อม็อบ ซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ โอ้มีกองชุดด้วย พี่จะฆ่าผมเหรอครับ
กีฬาสีโรงเรียนอาชีวะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยเด็กอุบล เป็นมิตรมากเลย เฮ้ ดูได้ที่ช่อง FLINK FLINK ไม่ใช่ฟุ้งฟิงนะลูกฟุ้งฟิงเองหาไม่เจอแน่เลยซ้อมกันเยอะจิมจิมนี่แก๊งเมื่อกี้อีกแล้ว กูอาบน้ำแล้วพี่ นี่แก๊งเดียวกันใช่ไหมนี่หลบนะอย่าไปโดดน้ำนะลูก ทำอะไรก็คิดถึงพ่อแม่ไว้เนาะเขาอุตส่าห์มาให้ซ้อมลีดนะครับในนี้ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ซ้อมโดดซ้อมใช่ไหม โอ้เธอนี่เองเป็นผู้คุม กูว่าจะกลับละ ดิ้นให้กูสนใจอีกไม่จบใช่ไหมมึงอะ เอายังไงกับชีวิตครับน้องครับขอท่าเมื่อกี้อีกรอบ เวลาอยู่หลังเวทีเนี่ย ให้เป็นกำลังใจตัวเราเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอปิดหน้าเนี่ยเราอาบน้ำแล้วจริงๆนะ โอเคไหมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว จะต้องหันหน้าหนีลงน้ำตลอด นี่คืออาการป่วยพี่เมย์นะครับต้องมาซื้อยากันแล้วผมให้พี่เมย์หน่อย ขอบคุณพี่เมย์มากนะครับเขาป่วยมากเลยนะไข้ขึ้นตั้งแต่ตอนสายๆแล้วแต่ยังพาพวกเราเที่ยวนะครับให้เขาพักผ่อนก่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกที
เมื่อคืนพักป่วยไปวันนี้เรามาถ่ายให้ต่อเลย เอ้ยปิดโอ๊ตอีกแล้วครับผู้ชม <laughs> บางทีก็เจอเรื่องไม่คาดคิด เปิดพุธถึงอาทิตย์เราก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับ
ใครจะคิดว่าพิพิธภัณฑ์จะต้องปิดจันทร์อังคาร
ล็อกไปนะครับเมื่อคืนพี่เมย์ป่วยหนักมากบอกเลยว่าต้องไปซื้อยาแล้วก็ต้องซื้อยาชนิดตัวแรงด้วยนี่ก็ยังฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่นะทับหลังศิลปะลพบุรีร่วมสมัยอันนี้คือเรือมาดครับท่าไม้ศิลปะรัตนโกสินทร์เรือสมัยก่อนคนก็จะมาโยนกระตังกันนะครับเรือมาดูขุดจากไม้ตะเคียนทั้งลำก็มีการไหว้ไว้อะไรไว้ เฮ้ยเราก็ยังได้มาถ่ายอยู่ครับผู้ชมครับศิลาจารึกถ้ำภูหมาในเครื่องหมายแสดงเขตพิธีกรรม ธราวดีพุทธศตวรรษที่14ศิลปาจารึกพระเจ้าจิตแสนรับปากแม่น้ำมูลนี่ไงจะมีตัวอักขระ ทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนี่คือรถไถสำหรับทำถนนครับสมัยก่อนโคตรเท่อะ เป็นไงบ้างอาการไหวไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
สร้างตั้งแต่ 2461 นะครับกว่า100 กว่าปีแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
ที่เขาบอกว่าเขาซื้อสูตรมาจากสุโขทัยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นคนอุบลเนาะแต่ซื้อยันไกลเลยเหนือปุ้น
ร้านตั้งอยู่แยกจวนผู้ว่าครับ
ชนผู้ว่าเนาะหน้าโรงพยาบาล
เส้นเทพโยธีครับ
ตัวเมือง
ใช่
อุบลเลย
ใช่
นะครับชื่อร้านว่า
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณ 0877786857 ครับ
กินก่อนนะ
ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง
อ่า
FLINK FLINK ด้วยนะครับ
อ่าอ่า <laughs>